มาดูเรื่องนี้กันครับเรื่องนี้มีประโยชน์สำหรับคนมือไว <laughs> มือไวนี่คืออะไรครับมือคีย์บอร์ด ปิ๊บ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  ถือโทรศัพท์มาเห็นข้อความอะไรไม่ได้นะครับด่าไว้ก่อน นี่เป็นเรื่องราวเกิดขึ้นแล้วนะครับ สำหรับมือคีย์บอร์ดทั้งหลาย แล้วก็แอดมินของ ในกลุ่มเฟซต่างๆนี่ก็ต้องระมัดระวังด้วย นะครับอันนี้เหตุเกิดที่วังชิ้น ก็เป็นเพจนะครับของที่วังชิ้น ก็มีคนไปโพสต์ข้อความ ใส่ร้ายป้ายสีด่าทั้งคุณหมอโรงพยาบาลนั่น มันแรงด้วยเนาะ ทีนี้คุณหมอเขาก็มาดูแล้วมันไม่ใช่นะคนละเรื่องเลยนะ แล้วก็มันด่าเป็นตัวเป็นตนด่าเป็นหมูเป็นหมาอะไรด้วยโหมันแรงนะ มันแรงนี่มีประโยชน์มากสำหรับมือคีย์บอร์ดเนี่ย ท่านดูท่านอ่านให้ละเอียดก่อนไม่ใช่ว่าพอใจจะด่าใครก็ด่าเขียนลงไปนี่โดนหมดนะครับ โดนหมดนะครับ นี่เอามันโดนจะบ้างก็ดีครับพวกนี้ พวกไปคีย์บอร์ดแล้วก็ไปด่าคนอื่นเขาเนี่ย อ่านพาดหัวข่าวยังไม่ทันได้ดูเนื้อด่าเขาแล้วนะครับต้องไปดูเนื้อก่อน คลิกเข้าไปนะครับเขามีลิงก์มีอะไรให้อ่านไม่ยอมไม่เคยกดเข้าไปอ่านลิงก์อ่านแต่พาดหัวก็ด่าเขาอีก อันนี้แรงไปหน่อยนะครับคุณหมอท่านก็ เข้าไปแจ้งความ โดยเฉพาะ วันนี้ก็มีทาง สาธารณสุขทางเพื่อนหมอเพื่อนแพทย์พยาบาล ไปให้กำลังใจกันที่โรงพยาบาลวังชิ้นนะครับเพราะว่าหมอนี่เนาะบางทีเราก็ เขาก็เครียดนะผ่าตัดด้วยอะไรด้วยนี่โหเยอะแยะไปหมดนะครับบางทีการต้อนรับอาจจะไม่ค่อยดีอะเนาะคือเขาก็ยังไงเหนื่อยก็เหนื่อยอยู่แล้วเนี่ยคนก็ไป ชาวบ้านก็เต็มไปหมดอย่างเงี้ย จะให้เขาทำไงอะนะครับพอไม่ถูกใจคนไข้ เข้าไปไม่ถูกใจก็ไปด่าเขาลงในเฟซในอะไรอันนี้ โดนแล้วนะครับอ่ะเราไปวังชิ้นเลยครับ วันนี้เองครับ นายแพทย์ประเสริฐกิติประภัสรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยแพทย์ด้วยหมอไม่รู้แล้วพักพวกกันก็ไปเอาดอกไม้ไปนะครับ ไปให้กำลังใจกับนายแพทย์พิเชษฐ์บุญมาสืบ แพทย์เวชศาสตร์ทั่วไปของโรงพยาบาลวังชิ้นนะครับ จังหวัดแพร่นะครับก็หลังจากมีผู้ใช้ Facebook โพสต์ต่อว่าโรงพยาบาลวังชิ้น เรื่องการให้บริการของโรงพยาบาล ลงใน ช่องทางโซเชียลมีเดีย เป็นกลุ่ม Facebook ของที่วังชิ้นแหละครับนะ หลังจากนั้นก็ พอขึ้นไป นิดหน่อยเองนะครับมันคอมเมนต์เยอะนี่ <laughs> คอมเมนต์เยอะอ่ะเรามีบางท่อนบางตอนในการคอมเมนต์นะครับเขาลบกันออกหมดละโดนไปแจ้งความโดนหมดลบเขาก็ก๊อปไปหมดแล้วนะครับ หนึ่งในการพาดพิงถึงนายแพทย์พิเชษบอกว่าควรย้ายไปซะนี่นะนี่มือคีย์บอร์ดนะครับ คือเขาคอมเมนต์กัน เพราะพูดจาเหมือนหมาดุ นี่คุณไอคนโพสต์นี่เขาไม่มีการศึกษานะครับแบบนี้ นะ ด่าเขาได้ไงด่าหมอเหมือนหมาดุ <laughs> พูดจาเหมือนหมาดุมันคงไม่ใช่ละมั้งเนาะ เอาใช่บ้างก็ดีนะครับเขาคนแบบนี้นะครับแล้วก็มีคอมเมนต์แบบเสียหายอีกหลายข้อความเช่น ฟังนะครับ สามีไม่นอนด้วยมันหงุดหงิดละมั้งเนี่ยแบบเนี้ย เนาะอันนี้น่าจะเป็นแพทย์ เขาจะคิดยังไงเอาอันนี้ก็ไปบอกว่าสามีไม่นอนด้วยเลยหงุดหงิด เรียนหมอแต่ไม่เรียนมารยาทเขาว่าอย่างนี้ ซึ่งก็เป็นการระบุตัวตนด้วยชื่อด้วยอะไรด้วยเนี่ยอันเนี้ยสำคัญโดนแน่ครับติดคุก ไม่ติดคุกคุณก็ขึ้นศาลแล้วครับเตรียมประกันตัวไว้นะครับ พอเขาเห็นแบบนี้แล้วเขาก็เก็บ ก๊อปปี้ไว้หมดแล้วนะครับเข้าไปแจ้งความเลยวันนี้เขาไปแจ้งความตำรวจแล้วนะครับ ก็เอาหลักฐานเอาอะไร นะครับที่เขาโพสต์มาเนี่ยรวบรวมเสร็จแล้วก็ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอวังชิ้น โดยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลวังชิ้น วันนี้ก็ออกมาต้อนรับคณะจากจังหวัดไปนะครับไปให้กำลังใจอะไรกันนะครับ ซึ่งทางนายแพทย์พิเชษเนี่ยที่ถูกกล่าวหาถูกด่าแล้วน้องในเฟซเนี่ยท่านก็โหน้ำตาซึมเหมือนกันนะ น้ำตาซึมนะเขาก็บอกว่าที่ไปแจ้งความเนี่ยเพื่ออยากให้มีการปรับความเข้าใจกันมากกว่าที่จะเป็นคดีเพราะบางครั้งทีมงานตั้งใจทำงานแต่กลับได้รับ การตอบรับจากคนบางคนเท่านั้นเองมาบั่นทอนจิตใจนะครับ โหขนาดนี้เลยเนาะผมว่าแพทย์เนี่ยหมอเนี่ย ก็บอกอย่างว่านะครับบางทีก็เครียดเหมือนกันนะเพราะงานหนักนะครับ ซึ่งทางแอดมินนะครับแอดมินของกลุ่ม Facebook ที่ว่าเนี่ยนะครับ เขาก็บอกมาว่าได้ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวแล้วนะครับว่าที่ปล่อยโพสต์นี้ไปในกลุ่มเพราะคิดว่าข้อความไม่รุนแรงหรือโพสต์พาดพิงถึงใครก็ได้อนุมัติโพสต์ดังกล่าวแต่กลับมีการคอมเมนต์กันอย่างรุนแรงและพาดพิงถึงชื่อของคุณหมอด้วยอันนี้อันตรายนะครับ ก็ต้องก่อนที่จะพิจารณา อนุญาตให้ลงไปในกลุ่มในอะไรก็ต้องดูก่อนนะ พอเขาด่าใครเนี่ยไม่สมควรนะครับไม่รุนแรงก็แล้วแต่นะไม่สมควรนะครับ ในกลุ่มในเพจนี้อันตรายแอดมินก็จะโดนด้วยดิเนาะ อันเนี้ยมันอันตรายนะครับ ไปด่าคนนั้นด่าคนนี้เป็นหมูเป็นหมาเป็นควายโหนี่ด่าหมอเป็นหมูเป็นหมาเลย อันนี้สมควรนะครับ ก็ให้กำลังใจคุณหมอครับ ให้กำลังใจคุณหมอเอาก็เอาจริงๆครับสั่งสอนมันที่บ้างไอ้พวกคอมเมนต์ไอ้พวกมือคีย์บอร์ดเหล่านี้มันไม่ไหวจริงๆเนาะบางทีมันก็
ขอฝา
ทำให้บ้านเมืองสังคมมันเสื่อมไปด้วยก็พวกคนพวกนี้แหละครับ
กผ่านสื่อไปตัวนะครับเนาะว่า สำหรับนะครับกูจะเข้าโรงพยาบาลได้ก่อนนี้นะครับเนาะหมอพยาบาลพยาบาลจะไหนนะครับก็ต้องกลัวนะครับ เขายังดูแลทุกท่านทุกคนเหมือนเดิมนะครับเนาะและจะดูแลให้ดียิ่งขึ้นนะครับเนาะโดยผ่านการปรับปรุงระบบบริการของเขานะครับเนาะดังนั้นท่านเข้ามาใช้บริการที่เราได้ทุกเมื่อตลอด24ชั่วโมงนะครับบ่ต้องกลัวนะบางคนมากลัวตายแล้วคุณหมอจะหมายหัวเจ้าไว้ก่อนเขาผมมีการหมายหัวนะครับเราดูแลทุกคนเหมือนกันดูแลดุจญาติมิตรไม่เลือกชนชั้นวรรณะนะครับดังที่องค์สมเด็จพระบิดานะครับได้ทรงมอบ อย่างมอบพระราชดำรัสให้กับหมู่เฮาไว้นะครับว่าฉันนะครับว่าอยากให้เธอเป็นหมอแต่ฉันอยากให้เธอเป็นคนดูแลทุกคนด้วยความเป็นมนุษย์นะครับเนาะกะฝากผ่านสื่อไปถึงกับ ทุกท่านนะครับโดยนะครับผม
คุณหมอรู้สึกยังไงบ้างคะที่เพื่อนร่วมงานให้กำลังใจ
ก็ <laughs> คือรู้สึกขอบคุณแล้วก็ จริงๆแล้วในเรื่องราวที่มันร้ายๆมันก็ยังมีแง่มุมที่ดีๆที่ทำให้เราแบบมีกำลังใจที่จะได้อยู่ ดูแลสุขภาพของคนในอำเภอวังชิ้นอยู่ร่วมงานอยู่เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีกับคนในวังชิ้นครับ ขอบคุณมากๆครับ
กว่าจะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้มา แต่คนดีก็อยู่กับเรา ไม่นาน โดนแรงเสียดทานท้อมจนพ่ายลา ใครโง่ไม่เป็นใครเด่นเกินไป ต้องโดนคนว่า ทำถูกใจใช่ ยังด่าทอ ใช้คนดีเปลือง ฝืดเคืองคำชม ย้อนเรื่องทับถมถึงทนก็ท้อ เมื่อทำดียาก ใครอยากจะทำดีต่อ ก่อนที่คนดีจะท้อ จึงร้องขอแรงส่งมา